อ่ะ ดูนะเขาบอกว่าเทียนแท่งหนึ่งเนี่ยยาวยี่สิบห้าเซน นะความยาวของเทียนทุกๆสิบนาทีนะครับ
จะลดลงทีละ
อ่าลดลงนะครับนะตามตารางเนี่ยเราจะเห็นว่า จากเริ่มต้นมันมันยาวยี่สิบห้าจากเริ่มต้นมันยาวยี่สิบห้า เริ่มต้นตอนนั้นก็คือนาทีที่ศูนย์ใช่ป่ะนาทีที่ศูนย์ตอนนั้นความยาวจะเป็นยี่สิบห้า ตอนเริ่มจุดตอนเริ่มจุดเลยอ่ะตอนเริ่มจุดเลยนับเป็นวินาทีนับนับเป็นนาทีที่ศูนย์ นะพอผ่านไปสิบนาทีมันเหลือยี่สิบสาม พอผ่านไปอีกสิบนาทีมันเหลือยี่สิบเอ็ด อย่างนี้แปลว่าทุกๆสิบนาทีเนี่ยทุกๆสิบนาทีเนี่ย
จะลดไปทีละสอง
จะเห็นได้ว่าความความยาวมันลดลงสองเซนเห็นไหมครับ อ่า ดังนั้นเนี่ยเราสรุปได้ว่าจากตารางนะจากตาราง ความยาวจะลดลงสองเซน ทุกสิบนาที เอาละครับ เมื่อผ่านไปสี่สิบนาทีดูที่ตรงนี้นะครับเมื่อผ่านไปสี่สิบนาทีตอนนั้นความยาวเหลือสิบเจ็ดแล้ว เขาสนใจตอนที่ความยาวเหลือเจ็ดเซน ถ้าความยาวจะมาเหลือเจ็ดเซนได้เด็กๆลองนึกดูครับ ความยาวตรงนี้ต้องลดลงไปเท่าไหร่ จากสิบเจ็ด ลดลงมาเหลือเจ็ด แสดงว่าความยาวต้องลดลง สิบเซนถูกไหม ลูกก็เอามาเทียบ งั้นความยาวถ้าจะลดลง ถ้าความยาวจะลดลง สิบเซน อันนี้กี่เท่าครับจากสองเซนมาเป็นห้าเซนเนี่ย ไอ้จากขอโทษจากสองเซนมาเป็นสิบเซนเนี่ยครับมันกี่เท่าตัวครับ สิบเซนเนี่ยคือสองเซนกี่หน สองเซนกี่ครั้ง สิบเซนคือสองเซนกี่ครั้ง ห้าครั้ง ก็คือคูณห้านะ เพราะฉะนั้น เวลาก็ต้องผ่านไป ห้าเท่าของสิบนาที
พอห้าสิบนาที
เออเมื่อเวลา ผ่านไป เท่ากับ เอา ห้าเท่าคูณกับสิบนาที ก็ห้าสิบนาทีนะครับแต่ว่าห้าสิบนาทีที่ว่านี้มันนับจากตอนนี้นะ เนี่ยห้าสิบนาทีหลังจากผ่านมาแล้วสี่สิบนาที เพราะฉะนั้น ห้าสิบนาที หลังจากจุดไปแล้ว หลังจากเริ่มจุดไปแล้ว สี่สิบนาที แสดงว่า หลังจุดไป เก้าสิบนาทีนั่นเอง ห้าสิบบวกสี่สิบเป็นเก้าสิบ เนี่ย นึกนะ ตอนที่ ผ่านมาสี่สิบนาทีตอนนั้นความยาวมันเป็นสิบเจ็ดแล้ว นะ ตอนนี้เรากำลังเอามาเทียบอยู่กับเวลานี้เอามาเทียบอยู่กับจังหวะเวลาตอนนี้ นะครับ เราคำนวณได้ว่ามันต้องลดลงอีกสิบเซน นะครับลดลงอีกสิบเซน นั่นก็คือเวลาต้องเดินไปอีกห้าสิบนาที ห้าสิบนาทีรวมกับสี่สิบนาทีตรงนี้ก็คือเก้าสิบนาที เก้าสิบนาทีก็คือหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับ
แต่ของหนูใช้ หนูไล่เป็นเหมือนพอเวลาหนึ่งชั่วโมงผ่านไปหนูก็เลยเป็นหกสิบนาทีเจ็ดสิบนาทีแปดสิบนาทีเก้าสิบนาที
อืมอืมก็ก็ก็อะไรอย่างนั้นก็ได้ก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆก็ได้